สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาดูดวงภาพรวมประจำปี 2567 ให้กับชาวลัคนาราศีตุลเป็นการอ่านที่ภาพรวมนะอ่านที่ดาวจรเท่านั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาจนถึง 15 พฤศจิกาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่ตุลจะดูได้ตรงกว่านะ ปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสจะเดินเข้าภพมรณะพฤหัสบดีอยู่ในเรือนศุกร์ซึ่งเป็นเรือนของตัวคุณด้วยทำให้พฤหัสบดีถึงลัคนะแม้ว่าจะอยู่ในทุกสถานภพแต่สามารถที่จะคุ้มครองดวงชะตาบรรเทาเรื่องร้ายให้กลายดีปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าถูกเหตุการณ์สภาพแวดล้อมบังคับให้คุณต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่างอาจจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่เปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสิ่งที่คุณต้องระวังคือดาวราหูที่อยู่ในภพอริดาวพฤหัสที่อยู่ในภพมรณะจะทำมุมบีบเข้าใส่ลักนะใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบมีสติในทุกเหตุการณ์ใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์แล้วคุณจะผ่านเรื่องต่างๆเรื่องร้ายๆไปได้สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยแล้วก็อย่าไว้ใจคนใกล้ชิดคนรอบตัวให้มากนักมีโอกาสที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังหรือเกิดคดีความขึ้นได้ ในด้านการงาน ธุรกิจการงานที่คุณทำมานานๆแล้วถ้ามันยังไม่ใช่มันยังไม่ตอบโจทย์มันมีปัญหาให้คุณต้องตามแก้ไม่รู้จักจบจักสิ้นบางทีคุณอาจจะต้องกล้าคัตออฟต้องกล้าจบนะแล้วก็ กล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นสิ่งที่ดีกว่าศึกษาข้อมูลให้ดีวางแผนให้รอบคอบคุณจะได้พบโอกาสดีๆแบบที่คุณคิดไม่ถึงบางทีผู้ใหญ่อาจจะให้โอกาสซึ่งคุณไม่คิดว่าจะได้ เรื่องงานมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขบ้าง เรื่องของบริวารเรื่องลูกน้อง อย่าไว้ใจให้มากนักนะต้องติดตามดูแลใกล้ชิดเพราะอาจจะสร้างเรื่องราวให้คุณปวดหัวสร้างเรื่องวุ่นวายให้ได้รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานที่อาจจะมีการหักหลังหรือว่าชิงดีชิงเด่นอิจฉาริษยากันแต่อย่างที่บอกถ้าคุณใช้เหตุผลใช้สติคุณผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้แน่นอน บางคนอาจมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือว่าตัดสินใจที่จะ ย้ายงานออกจากงานแบบกระทันหัน ก็อันนี้อยากให้คุณใจเย็นๆแล้วก็ใช้ คือถ้ายังไม่ได้งานใหม่ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ อย่างที่บอกนะใช้เหตุผลเยอะๆ บางคนอาจมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำงานหรือไปดูงานต่างประเทศ โยกย้ายถิ่นที่อยู่ไปต่างถิ่นต่างแดน อันนี้ถือว่าถูกกับดวง ธุรกิจการงานที่ต้องติดต่อกับทางไกลกับต่างประเทศ ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ มีความรุ่งโรจน์ได้กำไรดีได้เงินเร็วนะ มีความสำเร็จดีทีเดียว ส่วนการงานที่ต้องมีหุ้นส่วน ต้องลงทุนร่วมหุ้นกับคนอื่นสามารถที่จะทำได้แล้ว เพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริก็พ้นจากภพปัตตนิแล้ว ในด้านการเงิน ปีนี้ต้องบอกว่ายินดีกับชาวลัคนาราศีตุลด้วย จะเป็นปีที่คุณหาเงินได้มากขึ้นกว่าทุกๆปี เนื่องจากดาวอังคารดาวการเงินของคุณปีนี้เดินเร็วตั้งแต่ต้นปีแล้วเดินเร็วไป 7-8 เดือนเลย ทำให้คุณหยิบจับอะไรได้เงินได้เงินเร็ว เรื่องรายรับสำหรับปี 2567 ไม่น่าห่วง ห่วงเรื่องของรายจ่ายมากกว่า เนื่องจากคุณจะมีคนช่วยใช้เงินเยอะ มีค่าใช้จ่ายมาก แต่ว่าบางคนอาจจะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อรถใหม่คือได้ของชิ้นใหญ่ๆ อันนั้นถือเป็นการลงทุนวางรากฐานให้ชีวิต แต่ถ้ามีเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดมาชวนคุณลงทุนระยะสั้นๆ แล้วได้ผลตอบแทนกลับมาสูงๆ ได้เงินคืนมากๆ อันนี้ระวังให้ดีนะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกง บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วย ในเรื่องของความรัก ยินดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับชาวตุลนะ เพราะว่าพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนอริที่จรอยู่ในภพปัตตนิก็ยกพ้นออกไป ทำให้คุณที่เคยมีปัญหาในเรื่องของความรักคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุยกันได้มากขึ้น คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วชีวิตคู่ก็ดำเนินไปด้วยความราบรื่น แต่ว่าถ้าคุณยังไม่ยอมกันนะ ปัญหาที่มีค้างคาแล้วต่างคนต่างเรียกว่าศึกแห่งศักดิ์ศรียังไม่มีใครลงให้ใคร อันนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะทางใครทางมันได้เหมือนกัน ส่วนคนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักคนรัก แต่ว่าต้องดูให้ดีสักนิดนึงนะ ใช้เหตุผลในความรักด้วย อย่าใช้แต่หัวใจ คนที่เข้ามา อาจจะยังมีคู่หรือว่ามีพันธะมีเจ้าของอยู่ แต่ถ้าคนที่เข้ามาเป็นต่างชาติต่างศาสนา หรือว่าเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาก่อน พบรักในต่างถิ่นต่างแดน อันนี้ถือว่าแก้เคล็ดมรณะได้เยอะ ข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคือในปี 2568 จะเป็นปีที่รุ่งโรจน์ของคุณมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่รู้แบบนี้แล้วคุณวางแผนชีวิตตั้งแต่ปีนี้เลย อย่างน้อยๆในปี 2567 ดาวพฤหัสคุ้มครองลัคแล้วก็ยังถือว่าให้คุณกับดวงชะตาของชาวตุลอยู่ คุณเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้ในปี 2568 จะเป็นปีที่คุณประสบความสำเร็จมากๆขอบอก นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในปี 2567 ขอให้คุณมีความสุขมากๆตลอดทั้งปี ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า